สวัสดียามเช้าค่ะเพื่อนๆ ประมาณ 7 โมงเช้า วันนี้น้องกายก็ไปโรงเรียนละ แล้วก็น้องพลอาเขาก็จะกลับ กำลังจะถึงอะค่ะ เดี๋ยวเครื่องนี้มาก็น้องพลมาละ <laughs> อาหารเช้าค่ะ ไข่ต้มค่ะ ขนมปัง สองสามชิ้น พอ กินตลอดแล้วค่ะ เดี๋ยวก็จะกินกับแตงโมอีกสายๆ หน่อย แล้วก็ตอนกลางวันก็จะเป็นข้าวกับแกง <laughs> อ๋อ วันนี้คงมีผัดสะตอ กุ้งคั่วน้ำปลา อาจจะมีเบเกอรี่วังหลัง แถมมาด้วย ไม่แน่นะ <laughs> สวัสดียามเช้าค่ะ หนองผึ้งเจ้า ดอนจืนเจ้า บ้านดอนจืน ตำบลหนองผึ้ง สารภีเจ้า เจียงใหม่ค่ะ ประมาณ 7 โมงเจ้า ป้าออนเจ้า